ก็ให้ด้วยความเมตตาแต่ใครจะฟังธรรมะเราได้เท่านั้นแหละเพราะธรรมะเรานี่เราพูดด้วยความสัตย์ความจริงไม่มีตำราออกแสดงออกแสดงเป็นเหนือตำรา ดูเข้าใจไหมในตำราเป็นแบบแผนเป็นแผนที่แต่ปฏิบัติไปแล้วเหนือตำราแต่อาศัยตำราเป็นแผนที่ออกจากพระไตรปิฎกก็ไม่ถูกหลงในพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่เพราะพระพุทธเจ้าตรัสแล้วในกาลามาสูตรว่าอย่าเชื่อโดยอ้างตำราบุญบาปในตำรานั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งบุญบาปในการบุญบุญบาปในการรู้การเห็นนี้แหละเป็นของแท้เราก็เลยปฏิบัติพอปฏิบัติเห็นเท่านั้นแหละโอ้คนตายเก่าตายใหม่ตั้งแต่เป็นฆราวาสถามเขาทำบุญยังไงจึงไม่เอ้ยไปยังไงมายังไงจึงไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไม่ได้ไปเกิดวิญญาณตกระเหเร่ร่อนในวัดวาอารามเต็ม ก็อยู่อย่างนี้แหละก็เหมือนอย่างนี้เต็มในวัดวาอารามไม่รู้ทางไปเกิดพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ได้ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่นั่งเต็มอยู่นี้นะกราบขอขมาด้วยนี่พูดความจริงหน่อยถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่มีศีลบริสุทธิ์ก็ไม่สามารถโปรดวิญญาณกลุ่มนี้ขึ้นสู่คติที่ดีได้เพราะในขณะจิตสุดท้ายฟังนะ พุทธเจ้าตรัสถึงนะสร้างศาลาร้อยหลังพันหลังเมื่อจิตสุดท้ายระลึกไม่ได้ระลึกไปว่าไปฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งก็ตกนรกเลยนะหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยพอใช้กรรมนั้นเสร็จค่อยกลับมาเอาบุญกุศลอันนี้ตกนรกบ้างขึ้นสวรรค์บ้างเกิดในโลกมนุษย์บ้างนี่คือหลักธรรมะนะผมไม่ได้ค้านธรรมะนะผมจะเอาพระไตรปิฎกและหลักคำสอนที่ถูกต้องดีงามพร้อมทั้งภาคปฏิบัติที่สมบูรณ์บริบูรณ์มาเล่าให้ฟังถ้าศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องสามารถที่จะโปรดวิญญาณพวกนี้ได้หากแม้นศีลบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ถ้าสอนวิญญาณไม่ได้ ไม่รู้ทางเกาะบุญเกาะกุศลวิญญาณก็จะตกระเหเร่ร่อนอยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงเข็มทิ่มแทงในแผ่นดินเนี่ยก็ยังถูกวิญญาณเต็มอยู่เข็มทิ่มแทงในอากาศก็ยังถูกก็ยังถูกวิญญาณเต็มอยู่ก็แสดงว่าวิญญาณเต็มในโลกในสงสารเราเดินไปไหนสัมผัสได้ขนลุกขนชันนี่พูดให้ฟังนะถ้าปฏิบัติไม่ถึงก็ฟังเฉยๆฟังดีกว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่หลวงปู่เทศนี่คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะยกในพระไตรปิฎกด้วยยกภาคปฏิบัติด้วยที่เราสละเป็นสละตายมาสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนพุทธเจ้าสลบสามหนหลวงปู่นี่สลบนับไม่ถ้วนตกหน้าผาบ้างอดอาหารบ้างไม่ได้กินตามป่าตามเขา เละไข้มาลาเรียขึ้นสมองบ้างสารพัดแต่หายด้วยธรรมโอสถ ไม่มียูกยาใดๆที่จะเลิศที่จะประเสริฐเท่ากับธรรมโอสถวันนี้เป็นวันที่ หลวงปู่ได้ให้อัดให้ทำกับวิญญาณแม่สมปองนุพลที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นะเออถ้าวิญญาณของแม่สมปองตั้งใจฟังก็จะสามารถที่จะแจ้งแทงตลอดได้นี่เราไม่ได้สงสัยนะว่าวิญญาณของลูกศิษย์เราอยู่ไหนหลวงปู่ไม่ได้เป็นพระหูหนวกตาบอดนี่ตายแล้วแม่ไปไหนหลวงปู่เห็นหมดนี่นั่นเห็นตามอะไรเห็นตามหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นบุญนั่นแหละก็เข้าสู่สุคติ นั่นน่ะบุญมีสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เข้าสู่สุคติบาปมีก็เข้าสู่ทุคตินั่นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาแต่ตาใจเกิดเมื่อภาคปฏิบัติแม่สมปองนุพล ลูกๆไม่ต้องห่วงว่าวิญญาณแม่ไปไหนสบายใจได้เลยไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากตกและกรรมลำบากเห็นกันรู้กันระหว่างครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์หนึ่งไม่มีสองและใครจะค้านล่ะนั่นล่ะถ้าสอนลูกศิษย์ไม่ได้ ก็จะเป็นครูบาอาจารย์เขาได้เขาได้ยังไงถ้าลูกศิษย์ตายไปแล้วไม่ทราบว่าลูกศิษย์ไปไหนก็จะเป็นครูเป็นบาเขาได้ยังไง นั่นการเป็นครูเป็นบาของลูกศิษย์ลูกหาตัวเองก็ต้องเหนือลูกศิษย์ลูกหาต้องเป็นผู้ที่อยู่สูงกว่า ลูกศิษย์เดินไปไหนก็รู้เดินทางผิดดึงขึ้น ถ้าไปทางถูกถูกต้องแล้วไปช้าหน่อยอ้าวรีบเร่งวิ่งไปบอกลูกสอนลูกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์วันนี้ถือว่าเเป็นวันที่หลวงปู่แสดงธรรมด้วยเหตุด้วยผลเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ที่เป็นของจริงที่ได้รู้ได้เห็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสเมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้วก็เข้าสู่ป่าจึงไม่ได้สงสัยว่าการเกิดการตายอยู่แบบไหน วันนี้